ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ท่านผู้ชมคะบรรยากาศในการรับประทานอาหารก็มีส่วนสำคัญนะคะทำให้เราเนี่ยได้ทานอาหารทั้งบริโภคอาหารกายและอาหารใจด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากอาหารอร่อยแล้วเนี่ยวันนี้ช่วงครัวฮาลาลพาท่านผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศชายทะเลนะคะริมทะเลแล้วก็ร้านอาหารตรงนี้ก็คือจะอยู่แถวอ่างศิลาค่ะอ่างศิลานี่มีบรรยากาศที่มีทะเล ลัดมารอบๆนะคะตลอดจนถึงชายฝั่งเลยนะคะตลอดจนถึงทะเลที่เราเล่นน้ำเลยอะค่ะตรงนี้เนี่ยเราเข้าทางสุขุมวิทก็ได้หรือว่าจะมาจากทางทะเลก็ได้ร้านอาหารตรงนี้นะคะจะมีร้านมุสลิมอยู่ร้านเดียวเลยค่ะคือร้านยะยาซีฟู้ด อาหารเด่นของเขาเป็นอะไรเดี๋ยวท่านผู้ชมตามมาริยามาเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ยะยาซีฟู้ดเนี่ยมาทำอะไรที่เป็นอาหารทะเลที่เป็นรายการอาหารที่ประทับใจอีกหนึ่งรายการท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ท่านผู้ชมพบกับคุณยะยาซึ่งเป็นเจ้าของแล้วก็เป็นผู้จัดการแล้วก็เป็นพ่อครัวของร้านนะคะยะยาทักษิณค่ะ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
นะคะอย่างที่บอกท่านผู้ชมว่ารายการอาหารวันนี้ก็เป็นอีกรายการหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าสำหรับมุสลิมแล้วเนี่ยจะหาทานอาหารที่เป็น ประเภทอย่างนี้ค่ะยากเพราะว่าส่วนผสมเขาจะมีหมูอยู่ข้างใต้นะคะซึ่งเราก็ไม่รู้เลยนึกว่าเป็นซีฟู้ดนี่คืออะไรคะคุณยายา
ใช่ นี่คือกุ้งอบวุ้นเส้นครับ
กุ้งอบวุ้นเส้นซึ่งรายการอาหารจานโปรดซะด้วยสิเพราะว่าทานง่ายทุกวัยทุกเพศนะคะงั้นมีส่วนผสมอะไรบ้างคุณยายาคะ
ใช่ครับ ครับผมเป็นมันไก่ มีกระเทียม ต้นหอมแล้วก็มีขึ้นช่าย หอมแดง ขิง นี่คือกุ้ง มีพริกไทยป่นแล้วก็น้ำตาลก็จะเป็นซีอิ๊ว เป็นน้ำมันหอยครับ
นี่คะ
ซอสปรุงรสเป็นน้ำมันงา ก็มีเนย เสร็จแล้วก็ใส่วุ้นเส้น น้ำซุปนี่นะครับ ก็คือตอนนี้เป็นมันไก่
เราใช้มันไก่แทนค่ะ
ใช่ แต่ถ้าเขาเป็นของเขาก็คือเป็นมันหมู
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็มีกระเทียม
ค่ะทุบ
แล้วก็ต้นหอม
ค่ะ
แล้วก็มีขึ้นช่าย แล้วก็มีหอมแดง อันนี้คือขิง
ค่ะ ค่ะส่วนตัวเองอะค่ะถ้ารับประทานอบวุ้นเส้นแล้วเนี่ยพวกขิงเขิงพวกนี้ค่ะจะทานหมดค่ะเพราะว่ามันได้ประโยชน์เป็นสมุนไพร
ครับผม เสร็จแล้วก็นี่คือกุ้งเอา
ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเอาด้านหลังของเขาออกนะคะเส้นดำๆอะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม ฮะใช่ครับ พริกไทยป่น
ค่ะ
พริกไทยป่น แล้วก็น้ำตาลทราย ซีอิ๊วนี่เป็นช้อนหนึ่งเลยนะครับ ช้อนหนึ่ง
ก็
น้ำมันหอยนี่ต้องช้อนตวงเลยนะครับ
มูล
ครับผมใช่ซอสปรุงรส
ค่ะ
ช้อนหนึ่งเหมือนกันครับเป็นน้ำซุปนี่นะครับเรากะสัก3ช้อนนะครับ2 3นะครับ เป็นน้ำมันงา ครับแล้วก็มีเนย ส่วนผสมจะเยอะหน่อย
อันนี้ค่ะเขาเรียกว่าอาหารที่ผสมกลมกลืนกันทางวัฒนธรรมนะคะต้นตำรับเดิมก็คืออาหารตำรับจีนนะคะแต่ว่าเวลามาอยู่ในแล้วแต่จะพัฒนารสชาติไปอย่างไรนะคะเสร็จแล้วยังคะ
ครับ แล้วตอนนี้เราไปต้มก่อน
ต้มก่อนค่ะ
ไปต้มเสร็จแล้วก็ใส่วุ้นเส้น
ตอนนี้เรามาอยู่ตรงเตาเลยนะคะทักท่านผู้ชมนิดนึงคุณอาชัยคะนี่กล้องนี้ค่ะทักท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอานะคะเตาอบนี้ใช้เวลานานไหมคะ
ค่ะ ค่ะไม่นานค่ะ2-3 นาทีค่ะ ค่ะ กุ้งสุกพอประมาณนิดนึงอย่างเงี้ย
แบบนี้เลยค่ะเปิดให้ดูเลยค่ะเปิดให้ท่านผู้ชมดูนิดนึง
พอเดือดค่ะ พอเดือดแล้วก็เราก็เอามาใส่วุ้นเส้นนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
แบบนี้สุกแล้ว ค่ะ
จะร้อน
เอาน้ำต้มข้างล่างค่ะราดวุ้นเส้น
ค่ะ เดี๋ยวเราก็เอามาเทอีกทีหนึ่ง
ก็จะได้วุ้นเส้นก็จะนุ่มแล้วก็
มาเทอีกทีหนึ่ง
น้ำที่ราดก็จะ
คลุกเคล้า
ชุ่ม แล้วก็หอม
ค่ะ แล้วก็มาอบอีกทีหนึ่งค่ะมาอบ
กลิ่นน้ำราดที่วุ้นเส้นอันนี้อบละ
ค่ะ ต้องเทอีกรอบหนึ่งนะคะ
อีกรอบหนึ่งนะคะ
เผื่อให้น้ำ ผสมมันเข้ากันกับวุ้นเส้นนะ ค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ ก็มาตั้งอีกค่ะ
ก็จะ
ใช้ไฟแรงเลย
อันนี้คืออบละ
ค่ะ
สุกแล้วทานแล้วจะทานแล้วล่ะ
ค่ะ ได้กลิ่นหอม
โชยมาแล้วค่ะ
ค่ะ เติม ใส่ผักชีไปนิดนึงค่ะ นี่คือเสร็จแล้วค่ะ
ช่วยแนะนำท่านผู้ชมนิดนึงว่ารายการอาหารของทางร้านมีรายการอาหารเด็ดๆจานเด็ดๆอะไรบ้างค่ะ
ก็ตอนนี้ก็มีอาหารเด็ดๆหลายอย่างก็เป็นของทะเลก็เป็นย่างเป็นเผา
ค่ะ
เป็นต้ม
ค่ะ
ทุกอย่างนะฮะเราดัดแปลงมาหมด
ที่สำคัญนะคะทะเลเนี่ยหนีไม่พ้นความสด
ครับผมใช่ครับ
ถ้าทานอาหารทะเลแล้วต้องได้ความสดความอร่อยความเหนียว
ครับ ครับผม
เดี๋ยวช่วยบอกท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าร้านเนี่ยมายังไงแล้วก็มีบรรยากาศยังไงบ้าง
ครับผมถ้ามาจากกรุงเทพนะฮะป้ายบอกว่าอ่างศิลานะครับตรงเข้ามาเลยสะพานปลามาหน่อยเห็นศาลเจ้านาจาอยู่ฝั่งขวามือ
ขวามือมีป้ายยายาอยู่แล้วนะคะ
ครับผมแต่ถ้าอยู่บางแสน ตรงมาเข้ามาอ่างศิลาเลยครับ แล้วก็จะเห็นตรงฝั่งซ้าย
ทะเลตรงนี้เป็นยังไงคะที่ร้านนั่งแล้วเป็นยังไงคะ
บรรยากาศดีมากเลยครับ
ค่ะ
ตอนนี้ลมก็ดี
ต้องเย็นๆนะคะท่านผู้ชมมองออกไปค่ะอริยายืนตรงนี้ถ้ามองไปทางขวามือเนี่ยถ้ามาเย็นๆแล้วก็น้ำก็จะขึ้นเต็มแล้วก็พระอาทิตย์จะตกนะคะเหมือนกับว่าถ่ายภาพวิวไว้สำหรับส่งให้เพื่อนๆได้เลยอะค่ะ
ครับ ใช่ครับมาร้านยายานี่ไม่ผิดหวังแล้วครับ
นะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ สำหรับนี้ก็เลยต้องขอบคุณมากคุณยายาคะที่มาทำรายการอาหารพิเศษนะคะให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
ครับผม ใช่ครับ
สำหรับนี้ทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์มาฝากด้วยค่ะ คุณยายาคะผลิตภัณฑ์ที่จะฝากก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองนะคะ
ครับผม
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทองให้กับทางยายาซีฟู้ดด้วยค่ะ
ครับ
นะคะ ส่วนชุดนี้ก็เป็นน้ำมันที่คุณยายาต้องใช้อยู่แล้วนะคะก็เป็นน้ำมันพืชสุขภาพเอเมอรัลนิวทรีเบลนค่ะ
ครับ
ซึ่งใช้ทั้งทอดและผัดได้ด้วย และที่สำคัญก็คือเป็นน้ำมันที่เป็นไขมันดี
ครับผม
ราคาก็ถูกด้วยนะคะ สำหรับนี้ต้องขอบพระคุณมากเลย ขอเราทรงประทานคุณความดีตอบแทน แล้วก็เพิ่มพูนริสกีให้กับทางคุณยายา รวมทั้งบุคลากรพนักงานที่ในร้านและครอบครัวคุณยายาด้วยค่ะ
ครับผม ครับผม
นะคะ ท่านผู้ชมคะนี่คือความประทับใจของร้านยายาซีฟู้ดซึ่งคุณยายาบอกเสมอว่าอาหารต้องสดต้องดี แล้วเวลามาก็อย่าลืมเข้าไปก๊อกก๊อกหลังครัวก็จะเห็นคุณยายาทำอาหารอยู่อะค่ะสำหรับวันนี้ช่วงครัวร้านต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สนับสนุนโดยน้ำมันพืชเอเมอรัลนิวทริเบลน คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นใช้น้ำซุปอะไรก น้ำซุปไก่ ขอน้ำซุปเนื้อ ส่งคำตอบมาตามชื่อและที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะ ท่านที่ตอบถูกจะได้รับชุดของขวัญผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง 1 ชุดค่ะ